มามา ก็ตึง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  ดีละตึงตึงตึง
ย่าหนูเปิด
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เต้นยังไงน้องโม
ยายอย่าเพิ่งนะหนูหนูเปิดเพลง
อย่าเสียงอย่าเข้า
พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
อันนี้คือไม้ตียุงชัด
เอากีตาร์ยายนะเนี่ย
ๆไม้ตียุงชัด
มาดีกีตาร์กัน มามา มาเล่ มาร้องเพลงดีกีตาร์กันจ้า
ๆอันนี้อันนี้
เร็ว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  มามา สงสัยเสียงต้องเข้าของยายนั่น น่ะ โอ้ ถ้ายายเต้นไม่เป็นน่ะ
ได้ครับ
น่ะ ติ้งติ้งติ้ง ติ้งติ้งติ้ง ร้องเพลงอะไรดีคะ
เอ๊ะอันไม่ใช่กีตาร์
โอ้ยนี่แหละกีตาร์ น่ะน่ะ น่ะน่ะ ก็ตึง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  ดีละตึงตึงตึง
ย่าหนูเปิด
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เต้นยังไงน้องโม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมลอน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 เลย ติ้งติ้งติ้ง ติ้งติ้งติ้ง ร้องเพลงอะไรดีคะ
เอ๊ะอันไม่ใช่กีตาร์
โอ้ยนี่แหละกีตาร์กายดีกว่า
ไม่รู้
โอ้โห เต้นเมลอนอีกแล้วเนี่ยเต้นไม่เป็นเลยนะคะ
เดี๋ยวก็ตีขีได้
อดีตกีตาร์เลยตึงตึงตึงอะเมลอนร้องไงอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นระเบิดเลย
เต้นก็ไม่เป็น น่ะว่าสายไม่เป็นหรอกชีวิตมันไม่เคยเต้นเลยนะคะ
ยายยายยายหนู ยายเต้น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมลอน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 เลย ดูเต้นไหนหมอไม่ไกลไม่เห็นเอง หมอมาไกล
จะมาผมจะมาผมจะมาอ่ะ
น่ะ น่ะ
แล้วผมไปเจอเมลอนผมอยากกดอ่ะฮะกดอะไรอ่ะอาจารย์ติ๊กแต่
น่ะ ว่าอะไรอีกอะ มาแล้วมาร้องเพลงดีดกีตาร์กันจ้า
อันนี้อันนี้
ดูเต้นไหนหมอไม่ไกลไม่เห็นเอง หมอมาไกล
พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะมีเดี๋ยวละเอียดละเอียด
น่ะ โอ้
ละเอียด
ยายเต้นไม่เป็นนะ
ได้ครับ
น่ะ สงสัยเสียงต้องเข้าของยายนั่น ก็ตึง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  ดีแล้วตึงตึงตึง
ย่าหนูเปิด
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เต้นยังไงน้องโมสมัยใหม่
ไหนไหนขอดู
นี่กีตาร์สมัยใหม่
ไหน
อ่ะอ่ะอ่ะร้องเพลงอะไรดี
เมลอน
เมลอนเอาอีกแล้วเมลอนทุกวันนะสวัสดีจ้า สมัยใหม่
ไหนไหนขอดู
นี่กีตาร์สมัยใหม่
ไหน
อ่ะอ่ะอ่ะร้องเพลงอะไรดี
เมลอน
เมลอนเอาอีกแล้วเมลอนทุกวันนะ ดูเต้นไหนหมอไม่ไกลไม่เห็นเอง หมอมาไกล
เดี๋ยวนะมีเดี๋ยวละเอียดละเอียด
น่ะ โอ้
ละเอียด
ยายเต้นไม่เป็นนะ
ได้ครับ
น่ะ
พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมลอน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 เลย โอ้ ยายเต้นไม่เป็นนะ
ได้ครับ
กายดีกว่า สวัสดีจ้า โอ้ ยายเต้นไม่เป็นนะ
ได้ครับ
สมัยใหม่
ไหนไหนขอดู
นี่กีตาร์สมัยใหม่
ไหน
อ่ะอ่ะอ่ะร้องเพลงอะไรดี
เมลอน
เมลอนเอาอีกแล้วเมลอนทุกวันนะ มาแล้วมาร้องเพลงดีดกีตาร์กันจ้า
อันนี้อันนี้
กายดีกว่า
อันนี้คือไม้ตียุงชัด
เอากีตาร์ยายนะเนี่ย
ๆไม้ตียุงชัดๆไม่รู้
มาดีกีตาร์กัน โอ้โห เต้นเมลอนอีกแล้วเนี่ยเต้นไม่เป็นเลยนะคะ
เดี๋ยวก็ตีขีดได้
เอาดีกีตาร์เลยตึงตึงตึงเอาเมลอนร้องไงอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นเป็น
เต้นก็ไม่เป็น
เลย
น่ะ
พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมลอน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 เลย กายดีกว่า เอาเมลอนร้องไงอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นเป็น
เต้นก็ไม่เป็น
เลย
น่ะ น่ะน่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมลอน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 เลย
ยายอย่าเพิ่งนะหนูหนูเปิดเพลง
อย่าเสียงอย่าเข้า สงสัยเสียงต้องเข้าของยายนั่น
ไม่รู้
โอ้โห เต้นเมลอนอีกแล้วเนี่ยเต้นไม่เป็นเลยนะคะ
เดี๋ยวก็ตีขีดได้
เอาดีกีตาร์เลยตึงตึงตึง สงสัยเสียงต้องเข้าของยายนั่น ตึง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  ดีละตึงตึงตึง
ยายหนูเปิด
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เต้นยังไงน้องโม
ไม่รู้
โอ้โห เต้นเมลอนอีกแล้วเนี่ยเต้นไม่เป็นเลยนะคะ
เดี๋ยวก็ตีขีดได้
อดีกีตาร์เลยตึงตึงตึงอะเมลอนร้องไงอ่ะ
เดี๋ยวนะนี่เป็นเวลาเลย
เต้นก็ไม่เป็น น่ะว่าสายไม่เป็นหรอกชีวิตมันไม่เคยเต้นเลยนะคะ
อย่า อย่าอย่าอย่าหนู อย่าเต้น
มาเร็วมาร้องเพลงดีกีตาร์กันจ้า
อันนี้อันนี้